สวัสดีนะครับ วันนี้พามาดูบ้านแบบบ้านโทริเนียสองครับที่ร่มเกล้า เป็นบ้านหลังใหญ่ครับ แบบร้อยตารางวาครับผม จะเป็นโซนถนนเมนนี่ ยี่สิบ เมตรนะครับ หน้าบ้านจะกว้างแบบนี้นะครับ ยังพอมีเหลือให้จับจองครับผม ผ่อนดาวได้ครับก่อนเข้าอยู่ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในนะครับ อันนี้บ้านกำลังใกล้เสร็จแล้วครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ กำลังส่งมอบลูกค้าครับ แล้วพามาดูก่อนนะครับ ด้านหน้านี่ครับ ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถประมาณได้ สี่ห้า คันครับผม จอดได้เลยนะครับ ทางด้านซ้ายนี่จะมีเหมือนห้องรับรองด้านหน้า ทำเป็นออฟฟิศได้ครับ ตรงนี้ครับ เป็นออฟฟิศได้ นี่จะเป็นที่โล่งสนามหญ้าครับผม นี่ครับ ห้องรับรองทางด้านหน้า ออฟฟิศเนี่ยครับ เข้าไปดูชมตัวบ้านนะครับ ด้านใน ตรงนี้จะเป็นโถงห้องนั่งเล่นครับ ทางด้านซ้ายก็จะมีก่อนขึ้นห้องก็จะมีห้องเป็นห้องอเนกประสงค์ข้างล่างครับ สามารถทำห้องนอนก็ได้ครับ ห้องด้านล่างครับผม แล้วก็ทางด้านนี้จะมีห้องน้ำ อาบน้ำได้ครับผม มีโซนเปียกครับผม โซนกั้นให้ นี่ครับ เป็นกระจกรอบบ้านเลยครับ นี่ออกไปโซนหลังบ้าน ทางด้านหลังบ้านครับผม ที่นี่จะมีห้องแม่ครัวด้วยนะครับ เป็นห้องแม่ครัวมีห้องน้ำในตัวครับผม ตรงนี้สามารถทำครัวได้ครับ โซนนี้ ยังไงเดี๋ยวเราขึ้นไปชมชั้นสองดูครับ ข้างบนจะมีอีกประมาณสี่ห้องนอนครับผม นี่ กระจกตรงบันไดแผ่นใหญ่ครับ ทั้งผืน ขึ้นมา ชั้นสอง ก็จะมีห้องนอนหนึ่งห้องอยู่ทางซ้ายมือ นี่ครับ ห้องนอน มีห้องน้ำในตัวครับ นี่เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำในตัวครับผม เดี๋ยวเราไปชมห้องเล็กอีกสองห้องครับ นี่เข้ามาอีกห้องหนึ่งเป็นห้องเล็ก สองห้องครับ มีห้องน้ำนี่นะครับ ห้องน้ำ เป็นห้องน้ำแชร์ครับผม แชร์รวมกับอีกห้องหนึ่งทางด้านหน้าฝั่งนู้น เราไปดูห้องเล็กอีกห้องหนึ่งครับ นี่ครับ เป็นแชร์กับห้องนี้ครับ เป็นห้องเล็ก มีระเบียงครับผมตรงนี้ ห้องน้ำนี้ก็จะรวมกับอีกห้องหนึ่งอะครับผมใช้ด้วยกันครับผม เดี๋ยวเราไปดู ห้องถัดไปครับ ตรงกลางระหว่างทางนี้ครับทางเดินก็จะเป็น ห้องอเนกประสงค์ครับทำห้องพระห้องอะไรได้ครับหรือห้องเก็บของเก็บกระเป๋า อะไรเงี้ยครับผม ห้องโชว์ครับผม แล้วเดินส่วนมาถัดถัดไปจากตรงนี้ตรงนี้จะเป็น โถงตรงกลางก่อนเข้าห้อง master ครับ มีกระจกแผ่นใหญ่ครับตรงนี้มองเห็นทางด้านล่าง อันนี้ต่อไปจะเป็นห้อง master เปิดเข้ามาครับผม นี่ครับอันนี้ยืนอยู่ตรงหน้าห้องนะครับอันนี้ห้องนอนใหญ่จะใหญ่ประมาณนี้เลยครับกว้างเลยครับ ตรงนู้นสามารถทำเป็นหน้าต่างออกไป จะเป็นหลังคา terrace ของที่จอดรถนะครับหรือจะทำเป็นหน้าต่างก็ได้ครับทำเป็นประตูก็ได้ครับสั่งได้ หันกลับมาฝั่งนี้ก็จะตรงนี้สามารถทำโซน walk-in closet นะครับห้องแต่งตัวได้ครับห้องน้ำในตัวตรงนี้ห้องนอนใหญ่ก็จะมีอ่างตรงนี้นะครับ เราสามารถมี อาบน้ำได้เลยครับ ยังไงติดต่อผมได้เลยนะครับวันชัยครับ บ้านผ่อนตรงกับการครับ